ครับก็เบิ่งบรรยากาศการเฮ็ดงานมุมสูงครับสดๆเลย นะครับ ทีมงานก็ค่อนข้างจะใส่ความระมัดระวังนิดนึงนะครับ ครับก็ต้องถอดออกเพื่อให้มีหม่องเกาะก่อนนะครับ น่าจะถอดแค่แผ่นเดียวเท่านั้นแหละคิดว่า ซ้อนบ่หลาย ถอดแค่แผ่นเดียว ครับ อ้าว ฮะ แม่นครับเข้าคลองได้คลองก่อนครับเข้าคลองได้คลองก่อนเลย มันจะบ่อันตราย เด้อพ่อใหญ่แม่ใหญ่มาเฮ็ดให้ลูกให้หลาน เอาครับเดี๋ยวก็จะถ่ายรูปเพื่อเก็บรายงาน